เจออย่างนี้ถ้าไม่แชร์ก็บ้าแล้ว <coughs> สวัสดีจ้า เอฟ ซี สวัสดีนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็เดินสายทำภารกิจนะคะ พิชิตเดรัจฉานพิชิตอ่ามิจฉาชีพนะคะอ้าวนะคะก็ อ่าเป็นเขาเรียกว่าสายลับนะคะ สายลับห้าห้าห้านะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ พายุกำลังก่อตัวนะคะ ตอนนี้พายุกำลังต่อตัวนะคะ ก่อตัวเป็นเฮอริเคนหลังจากเฮอริเคนก็จะเป็นเอ่อเฮอริเคนระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ระดับห้าจนทำให้พังพินาศนะ ภูเหล็กไฟก็เอาไม่อยู่ อย่าว่าแต่ภูเขาฟูจิฮาม่ายามาฮ่าโตโยต้าอีซูซุโอ้โห และนี่ไปไหนละจ๊ะอืมก็ไปเอาเอกสารให้กับคุณตานะคะ ในการกำจัด จำเลยนะคะ ที่จะมีเร็วๆนี้ ยี่สิบห้า นะคะ ของคุณตานะคะว่าจะไม่ไกลเกลี่ยนะคะ ก็จะไปยื่นแถลงต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ให้คุณตา นะคะ กับคุณป้านะคะว่าไม่ขอประสงค์จะไกลเกลี่ยนะคะ ขอให้ข้ามขั้นไปนัดสืบเลยค่ะ เพราะหลักฐานเอกสารทุกอย่างไม่ต้องสืบยากนะคะ เพราะว่าเสียงหมาเห่านี่หรือมันจะสู้สุนัขตำรวจนะคะ ทีมเรานี่เขาเรียกว่าทีมสุนัขตำรวจ ทีมที่ฝึกการฝึกฝนการที่จะโดนหมาขี้เรื้อนข้างทางเห่าบัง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 หรือว่าหมาภูเขานะคะ เออตามภูเขาหรือว่าหมาชาวบ้านกะโหลกกะลาที่นั่งหน้าซื่อใสๆตอรดตอแหลมาเป็นทีมนะคะ ถึงคราวที่มึงจะมางับขา งับขาหมาตำรวจนิดนึงมึงตาย ตายด้วยความจริงด้วยนะคะ วิสามัญฆาตกรรมนะคะ ไม่ใช่แบบว่าตายเพราะน้ำลายโรคน้ำลายตอแหลโรคน้ำลายลงตับนะคะ ที่แบบว่าเอ้ยชาวบ้านค่ะฉันชาวบ้านนะคะ ใช้ความตอแหลหลอกลวง เอฟ ซี นะคะ มึงเจอหมาตำรวจนะคะหมาตำรวจนี่เขามีตำแหน่งมียศผ่านการฝึกฝนอบรมต้องมีมันสมอง ต้องต่อสู้ ต้องพูดความจริงต้องเป็นหมาที่ปราบอาชญากรเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ไม่ใช่ว่าหมาบ้าน้ำลายที่นั่งหนีบ หีติดโซฟาแล้วนั่งลวงกันหลังบ้านคิดว่า โอ้โหใช่ พวกมึงรวมตัวกันหลังบ้านไง แล้วก็กัดพวกหมาขี้เลื้อนหรือว่าหมาฝึกหัดหรือว่าหมาที่โง่แล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าโง่ก็ออกมานั่งอุปโลกมาหลงรูปรสกลิ่นเสียง เพราะว่าโง่กับโง่เจอกันนะคะ ส่วนหมาตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่าพญาราชสีห์ นะ มันจะคำราม ถ้ามันไม่สุดๆมันไม่คำรามแต่ถ้ามันคำรามปุ๊บเตรียมตัวกันเลยนะไอสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เดรัจฉานที่อยู่รอบในป่าหรือว่าแถวแถวภูเหล็กภูเขานะคะที่คิดว่าโอ้ยอีหมาแก่ตัวนี้มันโง่อ่านะหลอกใช้งานมัน <coughs> นะคะโดยการที่มีข้อแลกเปลี่ยนเออ หมาตำรวจมันฉลาดอยู่แล้วนะคะการที่จะทำแป้งให้เป็นอ่อม แป้งฝุ่นให้เป็นแป้งมันมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเฉพาะกิจใช่ไหมอย่างเช่นนะคะอีอีโทงเทงนะอีหีติดโซฟานะคะ <coughs> ที่มายื่นข้อเสนอว่า นี่เธออยากได้ชื่อไหมอยากได้ชื่ออาจำเลยไหมที่มีคนเคยเห็นหน้าเรียบร้อยเอาพยงพยานหลักฐานไปแต่เธอต้องทำงานให้ฉันนะเธอต้องไปตัดไม้หน่อไม้ในป่ามาให้ฉันกินนะเพราะว่าไม่มีกฎหมายหรอกเออเพราะว่าหน่อไม้นี้ฉันปลูกไว้แต่มีคนไปขโมยฉันแค้นมันมาก แต่หารู้ไหมว่าอีคนที่มา แลกเปลี่ยนนะคะว่ามึงไปจัดการให้คนขโมยหน่อไม้แล้วกูจะเอาชื่อจำเลยให้มึงก็อยู่กวนเดียวกันไงไงพวกมึงไม่ใช่คนมีสัจจะพวกมึงเขาเรียกว่า มิจฉาชีพหักหลังกันเองเพื่อแลกผลประโยชน์ของตัวเองความแค้นของพวกมึงอ่ะยิ้มสวยๆใส่เข้าหากันนะคะกอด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 จ้ากอดกันเข้าคุกนะจ๊ะกอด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 จ้าเพราะว่าพวกควายควายนะคะที่อยู่โพ้นไกลๆหลายตัวก็ยังโง่อยู่นะคะแล้วก็เกลียดเกลียดอีหมาตำรวจที่มันเห่าดังอย่างกับราชสีห์เอ้า ศักดิ์ศรีเว้ยไม่ต้องมาอ้อมแอมไม่ต้องมาหนีบจีบปากจีบคอทำเป็นผู้รากมากใดหีไม่ล้าง <laughs> นะหมาตำรวจนะคะเขาใส่แพมเพิร์สค่ะเวลาเขาออกงานนะคะเขาพร้อมค่ะอาหารสุนัขของอาหารหมาตำรวจเนี่ยอาหารระดับภัตตาคารนะคะไม่ใช่หมาจรจัดที่ไปไล่งับอ่าเจอเศรษฐีหรือว่าใครแบบว่ามีตังแต่โง่นะโยนเศษอาหารให้แล้วก็แย่งเศษอาหารกันนั่นคือสัญชาตญาณของหมาขี้เรื้อนหมาข้างถนนนะคะแต่ หมาตำรวจราชสีห์และสุนัขตำรวจเขามีตำแหน่งมีบี้เลี้ยงมีอาหาร มีการเรียนรู้ไหวพริบปฏิญาณต้องรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของหมาจรจัดบางครั้งก็ต้องแกล้งโง่มั่งนะผาเสวยจ้าวันนี้ไปกาฬสินธุ์กันนะจ๊ะไปกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็ต้องแกล้งโง่มั่งวันนี้ไปทำภารกิจให้กับชาวบ้านให้กับคุณตานะคะว่าจะไม่ขอไกล่เกลี่ยค่ะก็ไปส่งเอกสารเล็กน้อยนะคะอืมเพื่อที่จะได้ไกล่เกลี่ยไม่ต้องไปไงคะแล้วก็พาไปชั้นสืบเลยเพราะงานนี้นะคะเราจะจัดหมาจรจัดเราจะจัดจำเลยด้วยนะคะควบคู่กันไปบอกเลยว่าตอนนี้นะคะช่องหมาตำรวจนะคะหมาแก่ๆของตำรวจเนี่ยเป็นช่องอิสระไม่ขึ้นตรงกับใครพร้อมที่จะไปทุกฝ่ายทุกฝั่งฝั่งไหนดีเราก็ไปให้ขวัญและกำลังใจฝ่ายไหนรอบกัดนะรอบกัดหมาแก่นะมึงไม่รอดนะ แกล้งโง่มานาน แกล้งเป็นใบ้มานาน เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะกอดกอดกอดจ้าแม่จ๋าแล้วกอดคอกันไปตายนะ เพราะว่าตอแหลมันนานแล้วอีหมาแก่นี่มันรู้หมดแต่มันไม่พูดนะคะ ไม่น่าไปกัดขามันเลย ไม่น่าไปหลอกใช้งานมันเลยแม่จ๋าแม่จ๋าแล้วอย่างนี้มันจะแฉลูกไหมจ๊ะแม่จ๋าแม่จ๋า หมาแก่เขาทำหน้าที่นะ คนไหนเป็นคนดีมันก็มองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบข้อไหนดีมองข้ามนะ ข้อไหนทำผิดกฎหมาย ข้อไหนหลอกลวงประชาชนทั่วโลกลอกไหน ข้อไหนตอแหลก็ให้ยาเป็นข้อๆไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นความตอแหลมันไม่ยั่งยืนหรอกจ้ะนะ และตอนนี้เป็นไงกัดกันเองเพราะหักหลังกันเอง รวมถึงมาดึงมือกูไปนะหน้าไหว้หลังหลอกรู้หน้าไม่รู้ใจก็คือพวกมึงกันแหละนะ อีคนไหนที่ยังมาว่าแซะกูเตรียมตัวไว้นะ ไม่ว่าจะอยู่ในหรือต่างประเทศนะ กูนี่พูดจริงกูไม่เหมือนอีกระทิงป่านะร้อยสามนะที่จะเห่าหอนไล่ฟ้องใคร ถ้ากูไม่ไหวจริงกูจัดนะจ๊ะ จัดตามโรงพักก็ได้จ้ะนะเพราะกูจอมยุทธกูเป็นเทพีโรงพัก กูไม่กัดใครก่อน แต่ถ้าใครกัดกู แทงข้างหลังกู ใส่ความใส่ร้ายกู เหมือนอีโทงเทงต้องเจอของจริง พร้อมตาคุด พร้อมเอกสาร พร้อมคลิปเสียงนะจ๊ะ ใส่ร้ายกูใช่ไหม ว่ากลัวข้อมูลไหมคนนู้นคนนี้ใช่ไหม ตอนนี้กูพร้อมข้อมูลเต็มหน้าตักนะจ๊ะ จะพายุออกมาทีละลูกทีละลูก จน บ้านมึงพังทลายนะบ้านมึงโดนเผาไฟอย่างที่มึงพูด เพราะมึงเผาผลาญตัวมึงเอง พวกมึงหาแดกกับคดีมาสี่ห้าปี ถึงกาลเวลาที่เอาคืนนะคะ เอาคืนนะคะ ที่กอบโกยไปหลอกลวง เอฟ ซี ควายควายก็เริ่มมาเป็นวัวนะคะ ส่วนใครที่ยังเป็นควายอยู่ ยกเลิกติดตามกูไป สกปรกช่องกู ช่องกูจะมีแต่ เอฟ ซี สายบุญที่สวยและฉลาดและรวยจริง ไม่ใช่โยนสติกเกอร์เพื่อแลกกับเสียง เอาแสงหิวแสงแล้วมาทวงบุญคุณกูแล้วมาด่ากู กูบอกเลย ใครด่ากูใครแซะกู กูฟาดกลับทุกคน เพราะกูก็คือคน กูไม่ใช่ควาย หรือกูไม่ใช่มิจฉาชีพที่มาหาแดกกับเศษเงิน พวกเศรษฐีหน้าโง่ที่เป็นควายแดกควายแดกหญ้านะ ตอนนี้ควายเขาพัฒนาแล้วนะเขาหันมาแดกข้าวกันบ้างแล้ว ถ้าฉลาด ถ้ายังโง่อยู่นะคะ ก็เชิญหน้ามืดตามัวใจดำกันต่อไป นั่งหนีผี นั่งมันหน้าหน้าออนไลน์นะทำหน้าเศร้าๆ ตอแหลไปต่อ แต่ตอแหลอย่างพวกมึงเขาเรียกว่าตอแหลระดับหมาขี้เรือนข้างทาง จะมาสู้ความตอแหลของหมาตำรวจได้ไง เพราะหมาตำรวจเนี่ยเขาฝึกได้หมดค่ะ ปลอมตัวเป็นเพื่อนกับมิจฉาชีพก็ได้ ล่อซื้อการจะล่อซื้อเนี่ยเราต้องเข้าไปเป็นขี้ยานะคะการจะล่อซื้อยาเสพติด เราต้องไปเป็นขี้ยาเพื่อจะได้มีใกล้ชิดกับจำเลยขี้ยา หรือเราจะล่อซื้ออ่าโสเภณีที่ทำผิดกฎหมายนะคะ เราก็ต้องทำตัวเป็นโสเภณี เพราะว่าความสวยเราได้อยู่แล้ว ส่วนสติปัญญาเรียนหนังสือมาค่ะ ต้องแกล้งโง่นะจ๊ะ เอ้ย ใครมานอนข้างทางทำไมน่าสงสารจัง โอ้ยอยากจะกลับไปช่วยจังเลย โอ้ยมันทางโค้งอ่ะทำไมนอนงั้นรถจะเหยียบเอานะสิทำไงดีเนี่ยกลับรถก็กลับไม่ได้ เจอคนนอนข้างถนนน่ะหรือตายแล้วแจ้งตำรวจดีไหมโอเคขอลงคลิปก่อนโทรแจ้งตำรวจก่อน มันอยู่เขตไหนแล้วเนี่ยโอ้ตายละ รถจะเกือบเหยียบอ่ะคันข้างหน้าก็ไม่มีใครจอดแล้วเราจะจอดได้ไงเพราะมันทางหยุดไม่ได้ เอฟ ซี โอเคนะคะจะช่วยเขายังไงเดี๋ยวโทรโทรแจ้งตำรวจด่านข้างหน้าเนี่ยเพราะนี่เราขึ้นเขาจะไปกาฬสินธุ์เดี๋ยวแจ้งที่สมเด็จเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวพบกันนะคะจากหมาตำรวจนะคะ นะคะ สายรับโอ้สมเด็จอีกตั้งสิบหกกิโลแก้งกะอามโอเคเดี๋ยวแจ้งตำรวจค่ะเจอคนนอนโอเคนะคะ